และวัตถุดิบสำหรับการแข่งขันในรอบ One on One Battle ก็คือ หมูหันในโจทย์สตรีทฟู้ดไทย เลกุซิน
เริ่มต้นครับ one on one แบบตัวต่อตัว
วัตถุดิบนี้คือแบบ
โหดมาก
ยาก
ยากมากด้วยนะเวลาจำกัดด้วย
สำหรับวัตถุดิบหลักในการแข่งขันรอบ one on one ภายในเวลา 30 นาทีในโจทย์สตรีทฟู้ดไทยก็คือหมูหันที่เห็นอยู่นี่นะครับ มีน้ำหนักตัวละประมาณ 2-2.5 กิโลกรัมเลยทีเดียวครับ
มาดูว่าเชฟกระทะเหล็กมีอะไรบ้างดีกว่าครับ
พริกชี้ฟ้า
เนยถั่ว
อ้าวมีเนยถั่วมีน้ำมัน
คุณตั๊กครับและวัตถุดิบที่เชฟกระทะเหล็กช้อปปิ้งออกมาก็มีดังต่อไปนี้นะครับนมจืดกะทิน้ำตาลผงกะหรี่พริกไทยน้ำมะขามเปียกเกลือต้นหอมผักชีน้ำมันถั่วแมคคาเดเมียแตงกวาหอมแดงพริกชี้ฟ้าน้ำส้มสายชูและแป้งมันโถแล้วครับ
แป้งมันโถอ้าวล่ะ
ล็อก
อาจจะทำแบบขาหมูไหม
ทำซาลาเปาหรือเปล่า
เดาไม่ออก
มาดูทางด้านฝั่งผู้ท้าชิงบ้าง
อะไรเนี่ย
ซอสปรุงรสผักคอ
นั่นคืออะไร
เส้นใหญ่
อ๋อนี่ไงเขายังไม่ได้ออกอาวุธก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เลย
ก๋วยเตี๋ยวคั่วหรือเปล่า
คุณแดน่าครับวัตถุดิบที่ผู้ท้าชิงช้อปปิ้งออกมามีดังต่อไปนี้ซีอิ๊วดำน้ำส้มสายชูแบะแซพริกกระเทียมผักชีเส้นใหญ่ไข่ไก่ซีอิ๊วขาวน้ำตาลเกลือน้ำมันหอยหอมใหญ่น้ำมันกระเทียมเจียวและผักคอสแล้วครับ
ผมสังเกตว่าเขามีน้ำส้มสายชูด้วยแปลว่าเขาต้องการให้หนังมันกรอบถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
จะตึงขึ้น
แต่มันต้องจิ้มด้วยนะ
ใช่ครับประเด็นคือตอนนี้เขาเผาไปก่อนเลยนะครับเข้าไปจากสูตรเก่าโบราณนะฮะนี่
ขณะที่เชฟกระทะเหล็กของเรา
ไหนหม้อครับต้มอะไรครับนั่น
ขาหมูเหรอ
ใช่น่าจะเอาตัวกระดูกอะไรเงี้ยไปต้มอาจจะต้องการที่จะใช้น้ำนั้นทำอะไร
อันนี้เอาหูไปต้มไหม
อันนี้หูละอันนี้หูละ
ต้มเลยฮะ
มันต้มเอาน้ำซุปหรือเปล่า
อันนี้กลับมาทางด้านฝั่งผู้ท้าชิงบ้างมีการเอาซอสปรุงรสหรือว่าซีอิ๊วนั้นเนี่ยไปทาอยู่บนตัวหมูแล้วเนี่ยอาจจะต้องการสีมั้ย
สีให้มันเป็นสีน้ำตาลน้ำตาล
ใช่
ทำให้แลดูเป็นเหมือนเป็นหมูหันหรือเปล่า
เขาเป็นหม้ออบลมร้อนหมดเลย
ผู้ท้าชิงต้องการอบลมร้อนในเวลาไม่ถึง 30 นาที
คุณตั๊กครับที่เราเห็นนะครับผู้ท้าชิงได้ใช้เนื้อหมูหันส่วนสะโพกมาหั่นเป็นชิ้น แล้วก็ทอชหลังจากนั้นทาด้วยซอสซีอิ๊วที่มีส่วนผสมของซีอิ๊วดำน้ำส้มสายชูเกลือแบะแซนะครับแล้วก็ใส่ในหม้ออบนะครับเพื่อจะเป็นหมูหันอบกรอบในเมนูหมูหันมหาไอ้เคราละครับ
เอาละครับ
ทางด้านผู้ท้าชิง
ใช่ครับผู้ท้าชิงดูท้าทายมากนะครับแต่ผมก็ชอบนะครับ
ใน Kitchen Stadium เราต้องเข้าใจอย่างว่าหลายๆอย่างที่เรามองว่าอาจจะไม่ได้แต่ว่าบางทีมันเป็นไปได้
ถูกต้อง
เขาอาจจะเคยทำผ่านมา
ขณะที่เชฟกระทะเหล็กอันนี้เหมือนซอสอะไรครับน้ำพริกเผาอะฮะ
พริกเผากะทิ
กะทิเหรอฮะ
ทำน้ำสเต๊ะหรือเปล่า
เหมือนดูคล้ายๆ
คุณบีครับถูกต้องแล้วครับและนี่คือซอสหมูสเต๊กของเชฟกระทะเหล็กเขาผัดเครื่องแกงมัสมั่นใส่กะทิน้ำตาลปี๊บน้ำมะขามเปียกเกลือป่นเพิ่มความมันด้วยแมคคาเดเมียที่ไว้เข้ากันนะครับเพื่อจะเป็นซอสหมูสเต๊กเดี๋ยวจะเสิร์ฟในเมนูเกือบจะเป เป็นหมูสะเต๊ะแล้วครับ
เกือบจะเป็นหมูสะเต๊ะ
สำคัญ
ขณะที่ผู้ท้าชิงครับลงมือโขลกแล้วโขลกอะไรครับ
พริกกระเทียม
ทำเป็นน้ำจิ้มหรือเปล่า
แบบว่าแซ่บๆอันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดแน่เลย
ใช่ใช่
น้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยถ้าเกิดมีการเติมรากผักชีลงไปเนี่ยมันจะทำให้น้ำจิ้มซีฟู้ดอันนั้นเนี่ยมีความหอมละมุนนวลขึ้นมา
กลม
คือนอกจากรากผักชีแล้วไอ้ก้านผักชีตรงโคนด้วยจะดีไม่ใช่น้อย
มันจะหอมเลยนะครับ
มันจะหอมขึ้นเลย
อันนี้ก็ทำตามได้ไม่ยากครับแต่เชฟกระทะเหล็ก
อยากเห็นหน้าตาเกือบจะเป็นสเต็กของเชฟกระทะเหล็กนะคะ ว่าจะออกมาหน้าตาเป็นสเต็กเลยไหม
ประเด็นคือผมอยากรู้ว่าตัวเนื้อเนี่ยเขาจะย่างยังไงที่เชฟกระทะเหล็กครับ
ก็ต้องดูในหม้อนะคะว่าตัวซอสเป็นยังไงบ้าง
ตัวหมูของเชฟกระทะเหล็ก
เป็นยังไงบ้าง
ครับแต่อันนี้เอาลงไปแล้วคือหมายความว่าน่าจะพอใจแล้วแล้วก็หยุดก่อน
น่าจะยังไม่นุ่มแต่ว่าน่าจะเอาไปสไลด์แล้ว
แค่สุกเลย
เดายากนะครับ
ตอนนี้ทุกคนก็คือเก็บเทคนิคของตัวเองเอาไว้แล้วให้เราเดาอย่างสนุกสนุกไปด้วยกันค่ะ
นี่ไง
อันนี้กลับมาทางด้านฝั่งผู้ท้าชิงบ้าง
จะทำคั่ว
ดูน่ากินนะ
ดูดีดูดี
ดูดีนะ
หมูหันคั่วพริกเกลือ
คุณไดน่าครับถูกต้องแล้วครับอันนี้คั่วพริกเกลือนะครับผู้ท้าชิงนะฮะเลาะเอาแต่เนื้อหมูหันและหั่นชิ้นเล็กนะครับหลังจากนั้นเอามาคั่วพริกเกลือสูตรไอ้เคราประกอบไปด้วยพริกกระเทียมรากผักชีเกลือที่โขลกละเอียดปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำตาลซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยแล้วก็ใส่หอมใหญ่ลงไปคั่วให้เข้ากันนะครับเดี๋ยวจะเสิร์ฟกับเส้นใหญ่คั่วที่เขาท้าทั่วไทยเลยนะฮะว่าของผมเจ๋งจริงๆนะครับในเมนูหมูหันมาหาไอ้เคราแล้วครับ
สุดยอดครับ
ดูน่ากินนะ
เอาละเดี๋ยวก็รู้กันว่า
นี่เข้าไปใส่ในน้ำ
เขาใช้เทคนิคว่าไปแช่น้ำแข็งเลย
ให้มันเด้งเลย
อาจจะทำให้หนังมันนุ่ม
นุ่มขึ้นแหมผมนึกถึงหมึกกรอบเลยเชฟกระทะเหล็กอันนี้ลงผัดแล้วโอ้โหสีน่ากินมาก
เอาหน้า
แบบย่างกระทะ
ไม่ธรรมดานะคะเกือบจะเป็นหมูสเต๊ะ
คุณใดครับถูกต้องครับและนี่คือการย่างสเต็กของเชฟกระทะเหล็กเขาชำแหละหมูหันส่วนสะโพกแล้วก็หมักด้วยนมสดกะทิน้ำตาลผงกะหรี่ผงขมิ้นลูกยี่หร่าเกลือพริกไทยป่นแล้วก็นำไปย่างบนกระทะให้สุกเพื่อทำเป็นสเต็กหมูหันในเมนูเกือบจะเป็นหมูสเต๊กแล้วครับ
อันนี้น่ากิน
ต้องบอกเลยบอกว่าทางด้านฝั่งเชฟกระทะเหล็กก็ยังใช้เทคนิคแปลงไอ้ตัวหมูหันนั้นเนี่ยให้เกือบจะเป็นสเต๊กให้ได้
ผู้ท้าชิงครับนี่ เอาสิ
ได้อ่ะ
เอาหน้าเป็นหมูหันเลย
สุดยอด
เขาเอาพัดลมเนี่ยนะเป่าเลยอ่ะ
มันต้องเย็นเร็วมากมันถึงจะกรอบได้
ถูกต้องในขณะที่เชฟกระทะเหล็กครับอันนี้
แป้งมันโถทอด
แป้งมันโถแล้วก็เอาเนยถั่วทา
นี่
มี nut butter
เอาอย่างนี้เลยนะ
นี่
ทามา
คือมาเพิ่มความกรอบ
และความอร่อยด้วย
ทำลักษณะเหมือน open sandwich
เหมือนขนมปังหน้าหมูนะคะ
ใช่ดูลักษณะเขาทำหน้าเปิด3ชิ้น
ในขณะที่ผู้ท้าชิงครับ
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วเสร็จแล้วแล้วก็จัดลงจาน
ครับ
ตัวเส้นที่คั่วนี้ไม่มีปัญหาค่ะ
เหมือนเขาตั้งใจอยู่หลายองค์ประกอบนะครับ
คุณตาครับตอนนี้ผู้ท้าชิงลงจานแล้วนะครับและที่เราเห็นนะครับนั่นก็คือ signature ของเขาเลยนะครับเส้นใหญ่คั่วนะครับเขาใช้เส้นใหญ่ลงไปผัดกับน้ำมันซีอิ๊วขาวแล้วก็กระเทียมเจียวให้มีกลิ่นหอมหลังจากนั้นใส่ไข่ไก่ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวน้ำตาลคั่วแห้งแล้วก็หอมกระทะนะครับแล้วจะเสิร์ฟพร้อมกับหมูหันคั่วพริกเกลือแล้วก็หมูหันอบกรอบนะครับในเมนูหมูหันมาหาไอ้เคราแล้วครับ
เอาแล้วครับนี่ตัวที่ผัดใช่ไหมฮะ
คั่วพริกเกลือ
คั่วพริกเกลือ
ที่เชฟกระทะเหล็กค่ะ
เอาสิ
อันนี้น่าจะกรอบ
คุณเอกครับถูกต้องครับและนี่ก็คือหมูหันหนังกรอบเชฟกระทะเหล็กล้อชายโค รงของหมูหันแล้วก็เลาะหนังนำไปต้มให้สุกนำมาทาด้วยซีอิ๊วดำแล้วก็ทอดให้กรอบเพื่อเป็นหมูหันหนังกรอบเดี๋ยวเสิร์ฟในเมนูเกือบจะเป็นหมูสเต๊กแล้วครับ
โอ้ นี่มันอะไรกันเนี่ย
มีอาจารย์เล็กๆอยู่ฮะ
เอาที่ครบองค์ประกอบนะ
ครบเลย
เอาแล้วสวยด้วยนะ
สวยสวยเลยอ่ะ
จานสุดท้ายมีหมัดหนักทั้งคู่
และเตรียมตัวนะถอยหลัง10 วินาทีและ9 8 7 6 5 4 3สุดยอด 2 1และ หมดเวลา
ตามหาผ้ากันเปื้อน MasterChef ลิขสิทธิ์แท้มีทั้งไซส์เด็กและผู้ใหญ่ได้แล้ววันนี้ที่ Facebook MasterChef Thailand และ Heliconia Shop ที่ Lazada, Shopee, TikTok, Line @
Heliconia H Group.